อ้าว วันนี้นะครับอยากจะพูดถึงข่าวของ iPhone นะครับ เพราะว่าทุกคนรู้กันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ย iPhone สิบหก Series เนี่ยกำลังจะเปิดตัวในช่วงของวันที่ สิบ กันยายนแล้วนะครับ แต่ว่า หลังจากข่าวนี้เนี่ยทำให้ผมรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้รุ่นกลางๆเนี่ยมันเริ่มจะขายยากแล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันสรรเสริญนักข่าวมือถือ คือข้อมูลนี้นะครับต้องขอบคุณจากทาง The Elect นะครับเขามีการเปิดเผยตัวเลขในการผลิต iPhone สิบหก ในปีนี้เนี่ยนะครับว่าเจ้าตัว สิบหก Pro แล้วก็ สิบหก Pro Max เนี่ยจะถูกผลิตมากที่สุดเหมือนเดิม แต่แต่แต่อะไรรู้ไหมไอ้พวกรุ่นกลางๆเนี่ยตอนนี้มันเหมือนใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ แต่ว่านี่เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยทาง โอ อี เอ็ม ที่เป็นคนผลิตเจ้าตัว iPhone ตัวนี้เนี่ยนะครับเขามีการประกาศตัวเลขออกมาว่า ครั้งก่อนเนี่ยเจ้าตัวการผลิต มือถือนะครับ iPhone เนี่ยจาก แปดสิบหก ล้านเครื่องนะครับ ตอนนี้ถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบจุดหนึ่ง ล้านเครื่องแล้วนะครับ และ ลองทายกันดูว่ารุ่น ไหนที่เขาผลิตมากที่สุดนะครับ แน่นอนเป็นรุ่นไหนไม่ได้ก็คือเป็นตัวที่รุ่นท็อปสุดอยู่ดีนะครับ เหมือนทุกค่ายเลยนะครับ พยายามที่จะทำการตลาด ขายเจ้าตัวรุ่นเรือธงของเขานะครับ โดยในตัวในรอบนี้เนี่ยครับก็คือเจ้าตัวเป็นเจ้าตัว iPhone สิบหก Pro Max ที่จะถูกผลิตมากที่สุดนะครับ เป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิต iPhone สิบหก Series ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าตีเป็นเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง ล้านเครื่องเลยทีเดียวนะครับ เป็นถือว่าเป็นก้าวกระโดดเลยนะครับ เจ้าตัว สามสิบสามจุดสอง ล้านเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นก้าวกระโดดจากคราวก่อนคือ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านเครื่องของตัว สิบห้า Pro Max เลยนะครับ แต่ว่าตัว สิบหก Pro ตัวนี้เนี่ยถูกคาดว่าจะถูกผลิตขึ้นมา ยี่สิบหกจุดหก ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งมากกว่าคราวก่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าคราวก่อนเจ้าตัวรุ่น สิบห้า Pro เนี่ย จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเครื่องนะครับ แต่ว่ามาดูที่เจ้าตัว รุ่น สิบหก ธรรมดา แล้วก็ตัวรุ่น สิบหก Pro Plus นะครับ รุ่น สิบหก ธรรมดาเนี่ยก็ยังจะถูกผลิตขึ้นมา ขึ้นสูงขึ้นมาเหมือนเดิม สูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด จุดแปด ล้านเครื่องเนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านเครื่อง แต่แต่แต่ เจ้าตัว iPhone สิบหก Pro Plus สิ ที่มันเขาอาจจะใช้สแตท ของปีก่อนนะครับ ซึ่งมันตัวเลขมันก็ออกมาชัดเจนว่าเจ้าตัวรุ่น Plus เนี่ยมันขายไม่ได้ดีเท่าทุกรุ่น ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัว iPhone สิบหก Pro Plus นะครับ มีการ คาดการณ์กัน เจ้าตัว iPhone สิบหก Plus เนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าจะถูกผลิตน้อยลงมาเหลือแค่ ห้าจุดแปด ล้านเครื่องเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกก่อนว่าตัวเลข จาก The Elect เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าทุกคนเห็นกันได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่ารุ่น Plus เนี่ยเป็นรุ่นที่ ยอดขายทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนก็ตามเนี่ย รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max เนี่ยก็ยังเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ของ iPhone ในทุกปีอยู่ดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็รู้ก็แชร์นะครับ Subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ แต่ผมบอกก่อนว่า อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ iPhone สิบหก Pro แล้วก็ สิบหก Pro Max เนี่ย ขายดีนะครับ มันอยู่ที่การทำการตลาดด้วยอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่ายิ่งขายรุ่นท็อปเนี่ย ได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยรายได้หรือว่า revenue ของบริษัทเนี่ยมันก็จะได้มากขึ้นเหมือนกัน สรรเสริญนักข่าวมือถือ น่าคิดเหอะ